ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็สิได้มาขอโชคขอหมานกับตามั่งยายมีที่อยู่ทางบ้านแอดมินเองเด้อค่ะ พี่น้องปองไปค่ะ ค่ะบัดนี้เฮาก็ งวดที่แล้วเนาะค่ะ ตามั่งยายมีเฮาก็ให้หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ แต่ก็บ่ได้ตัดเลนสองโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะเล่นแต่ห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งเจ็ดผัดบ่เอาเนาะค่ะงวดนี้ก็สิขอเอาทุกโตที่เพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้อง สิบ่ให้พลาดเลยเด้อค่ะงวดนี้เด้อฝากถึงพี่น้องปองปายคือกันเนาะค่ะเฮามาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะบาดนี้เฮาก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ว่าตากับยายสิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ออกมาเด้อปู่เด้อขอสามตัวตรงๆเด้อพอ ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็สิเป็นทาง ภูมิตายายเนาะค่ะ ซึ่งแต่พัดปู่นาคเฮาเนาะค่ะอีพอปู่นาคเฮามาเปิด ตั้งศาลให้ตาให้ยายเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ซึ่งเลขเขามาแล้วสองงวดติดๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ซึ่งงวด หนึ่ง เก้าศูนย์นั่นก็เขาล่างเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่งวดวังยานี่นั่นได้ หนึ่งห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ แอดมินผัดตัดเล่นแต่สองตัวเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งก็หยิบตั้งแต่ห้าเจ็ดเนาะค่ะบัดห้าหนึ่งเจ็ดผัดบ่ได้เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้แอดก็เลยได้มาขอตากับยายใหม่เนาะค่ะเพื่อสิเอาฝากพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ค่ะตาเอ้ยยายเอ้ยได้อยู่เฮือนหองามแล้วกะเฮือนหอโฮงงามแล้วกะแบ่งปัน ให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะผู้ที่ตก ทุกข์ได้ยากอยู่ผู้ที่บ่มีเงินก็ให้เพิ่นได้เงินได้ทองเด้อปู่เด้อตาเด้อยายเด้อให้ ออกมาตรงๆเนาะค่ะอย่ากลับอย่า เปลี่ยนไปไสเนาะค่ะบ่ขึ้นบ่ลงเด้อพ่อเด้อเอาตรงๆเด้อค่ะ ตาเอ้ยยายเอ้ยเอาตรงๆเด้อค่อยสิบ่ได้ลงทุนหลายค่ะบ่เอาเฉียดเนาะค่ะขอตรงๆเลยเด้อตาเด้อยายเด้อขอตรงๆ ค่ะเฮาก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะว่าตากับยายสิให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็อย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมาเบิ่งมาชมให้กำลังใจทางช่องแล้ว แล้วก็สิ ค่ะพอดีมีพี่น้องเพิ่นกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเฮาก็มาลุ้น ถ้าติดหกติดเก้าติดสามนี่ค่ะพี่น้อง สิเป็นเลขมหามงคลค่ะค่ะพี่น้อง สิเป็นเลขที่ว่า แอดมิน มีลูกสาวฝันเกี่ยวกับรถแอดมินเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าแอดสิถ่ายต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะว่า ลูกสาวฝันว่าจังใดค่ะพี่น้องค่ะ บอกต้นอ้อเอาสมมติมาเขียนในนี้ต้นอ้อ ค่ะมาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นะ ถ้าเป็นหกสามเก้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ สาธุสาธุเด้อให้มาตัวนี้แล้วเด้อพอเด้อตาเด้อยายเด้อค่ะ ให้มาตัวนี้เลยค่ะสิตรงกันเบิดคู่อย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะตรงเทิง เลขที่ใหม่ลานถ้ำปู่นาคเฮาเนาะค่ะซึ่ง ตอนนี้ของอีพอปู่นาคเข้าไปขอบ้านเลขที่เมื่อนั้นก็หลังสุดท้ายเป็นสามแปดเนาะค่ะพี่น้อง หลังต่อไปถ้าบ่ผิดพลาดประการใดก็สิเป็นสามเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นสามเก้านี่น่าจะเป็นของอีพ่อปู่นาคเฮา แต่มันก็ยังบ่ทันได้เป็นทางการเนาะค่ะพี่น้องก็เลยทันได้เว้าไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นคือว่ารอคิวเนาะค่ะก็คือว่าเป็นบ่มีบ้านใดไปขอค่ะก็สิมีแต่อีพ่อปู่นาคเข้าไปขอเนาะค่ะ ก็ซึ่งหลังสุดท้ายที่ต่อไปทางปู่นาคคั่นก็สิเป็นเลขที่สามแปดเนาะค่ะ ต่อไปก็สิเป็นของอีพ่อก็สิเป็นเลขสามเก้าเนาะค่ะ เป็นเลขมงคลนะคะแอดพยายามให้ ได้หกสามเก้ามาเด้อ ถ้าเป็นหกสามเก้ามีเฮเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ได้เอายัด อันอมัดจะตั้งหยังก็ค่ะ ปู่เพิ่นมักสิเว้าวางสิล่ะค่ะให้ ให้มันอยู่จังซี่นะคะพี่น้องให้มันอยู่อย่าให้มันไปไส ถ้าสิออกตัวนี้สามตัวตรงๆก็ให้อยู่เลยเด้อตาเด้อยายเด้อเขียนงามๆเด้ออีพ่อเด้อ เขียนงามๆให้ลูกให้หลาน ค่ะหัวทรงเป็นสีกลมๆน่าจะเป็นเก้านะคะพี่น้องตัวที่สองเดี๋ยวรอลุ้นไปก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าธูปยังบ่ ค่ะลุ้นๆไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เป็นหกเป็นเก้าเป็นสามนะพอเด้อ ค่ะลุ้นไปนำกันพี่น้องค่ะลุ้นไปนำกันค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะแอดก็ได้บอกตากับยายเนาะค่ะเนาะถ้าโชคถ้าหมานเนาะค่ะมีโชคมีหมานก็สิได้มีเงินซื้อผลไม้ ไหว้ทุกวันพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็บอกตาบอกยายเนาะค่ะว่าสิได้หาข้าวหาน้ำ ให้กินทุกวันพระให้ลูกให้หลานมีโชคมีหมาน ให้ลูกให้หลานถูกหวยรวยลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะสิได้มีเงินซื้อ ข้าวซื้อน้ำซื้อผลไม้เนาะค่ะซื้อน้ำหวานน้ำแดงเนาะค่ะซื้อน้ำหวานเนาะค่ะเนาะอาหารหวานข้าว ถวาย หรือว่าแต่งผ้าขาวผ้าน้ำให้ตามั่งยายมีทุกวันพระเนาะค่ะกับข้าทาสบริวารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้โชคให้หมานให้มาสามโตตรงๆเลยเด้อตาเด้อยายเด้อค่ะ อ้ายเป็นหกแปด หกแปดพี่น้องหกแปดบ่แม่นหกโอ้ยหกแปดหกเก้าหกเก้า คือ เดี๋ยวค่ะรอให้ใหม่หมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบ่แปดกับเก้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวรอรอเบิ่งว่า ให้ธูปนิ่งก่อนนะคะพี่น้องเนาะค่ะให้เพิ่นใหม่เบิดก่อนเนาะค่ะ โอ้แอดก็ลุ้นใจจดใจจ่อ แล้วถ้าแปดผัดบจดน่าจะหกเก้า ถ้าเป็นสามอีกตัวหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวรอธูป ใหม่หมดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ธูปเสี่ยงทายกะอีพ่อปู่นาคเฮาได้ปลุกเสกให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งก่อนแอดสิมา จุดมาขอนำตานำยายนี่เนาะค่ะเนาะก็ให้อีพ่อปู่นาคเฮา ปลุกเสกให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ปลุกเสกให้เป็นที่เรียบร้อยก็ค่อยได้เอามาจุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่แม่นว่า ค่ะครูบาอาจารย์เพิ่น ได้จุดให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะโอ้ ครูเว้าผิดอีกแล้วค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยค่ะครูบาอาจารย์หรือว่าอีพ่อปู่นาคเฮาได้ปลุกเสกธูป ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าได้แต่งขันหา ได้แต่งขันให้อีพ่อเพิ่นสวดให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องไปได้ศูนย์แปดแปด แปดแปดศูนย์นะคะพี่น้องเด้อก็เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่แต่งขันให้อีพ่อสวดให้เนาะค่ะปู่นาคเนาะค่ะอีพ่อปู่นาคเพิ่นสวดให้ ธูปไปถือขันน้ำมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ไปถือน้ำมนต์ที่เฮาอาบน้ำมนต์กันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็เลยธูปก็เลยแตกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะออกมาก็สิเป็นศูนย์แปดแปดค่ะพี่น้อง ค่ะถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่แอดจะไปส่องให้ไกลๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้อง ค่ะกะได้เลขโชค เลขรหัสสมบัติก็สิเป็นศูนย์แปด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 ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะจากบ้านภูมิตามั่งยายมีเนาะค่ะจากเลข เลขภูมิตามั่งยายมีเนาะค่ะบ้านของพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะก็สิได้ศูนย์แปดแปดเนาะค่ะแต่ว่าทางสุเนาะค่ะเห็นเป็นแปดแปดแปดนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า